งาน AEON Thanks Day นะครับผม Thanks Day แล้วก็เป็นงานที่ ขอบคุณนะครับลูกค้า AEON ทุกคนนะครับแล้วก็จะบอกว่างานจัดถึงพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสิทธิพิเศษคือว่าใครที่มาสามารถมาสมัครบัตรที่นี่ณ งานแห่งนี้นะครับผมก็จะมีคุณได้รับของสมนาคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่ยังไม่สมัครนะครับรีบๆเข้ามาเลยนะครับผมก็วันนี้กันนภัทรมาแล้วมาร้องเพลงมอบสุขให้ทุกคนกันนะครับผมก็วันนี้ยังไงนะครับเพลงไหนร้องตามมาได้ช่วยกันร้องตามดังๆเลยโอเคเปล่า โอเค นะครับเพลงแรกเมื่อสักครู่นี้คือเพลงซิงเกิลใหม่ของกันชื่อเพลงว่า เรื่องใจนะครับก็ขอโอกาสจากทุกคนแล้วกันนะครับใครที่มีคนที่ตัวเองรักอยู่แล้วขอโอกาสครึ่งใจให้กันเข้าไปเติมเต็มได้ไหม นะจ๊ะสวัสดีด้านบนทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะฮะใครที่มองไม่เห็นก็ลงมาข้างล่างได้นะครับผม เพลงแรกจบไปแล้วเพลงที่สองดีกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่ง ที่ผม ร้องไว้ ครับเป็นเพลงประกอบละครครับเพลงนี้ สุภาพบุรุษจุฑาเทพดูกันหรือเปล่า กรี๊ดดังขนาดนี้ ไม่ได้ดู นะครับการร้องตอนไหน คุณชายรัชชานนท์ นะครับผมคุณชายรัชชานนท์นะครับก็เป็นตอนที่การร้องประกอบเอาไว้เพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักแท้อยู่เหนือกาลเวลาไปฟังกันดีกว่า อากาศหนาวมากครับช่วงนี้ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนฟังจังหวะด้วยดิ ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กัน ไม่ว่าอะ ไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใด ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย ขอบคุณครับ รักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับผมก็ถึงแม้ว่า แกจะอยู่ วงการนี้มา 3 ปีแล้วนะครับแต่ว่าความรักนะครับที่กันยังมีทุกคนยังเหมือนเดิมเสมอ นะ